จริงๆมองเรื่องของสุขภาพของพนักงานเป็นสำคัญ เรื่องของบุหรี่เป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาให้ลดปัจจัยเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ จริงๆต้องเท้าความนะคะว่ามีโอกาสเข้าร่วมกับทางสสสนะคะตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดอะค่ะแต่ก็ด้วยความที่เราเปลี่ยนหน้างานแล้วก็ย้ายที่ทำงานมาก็ยังเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งเสริมให้คนเลิกบุหรี่มาทำต่อที่สามมิตรมอเตอร์ก็เริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงณปัจจุบันนะคะการเข้าร่วมกับทางสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นอีกหนึ่งภาคีเครือข่ายที่มีโอกาสเข้าไปทำเรื่องการส่งเสริมให้คนเลิกบุหรี่อย่างเป็นระบบและก็สามมิตรเราเองก็พยายามขับเคลื่อนจนส่งเสริมให้คนเลิกบุหรี่ได้ทั้งสี่โรงงานและเราก็สามารถได้รับโล่เป็นองค์กรต้นแบบในการส่งเสริมสุขภาพให้กับพนักงานของสามมิตรมอเตอร์เราเองค่ะ จริงๆมองเรื่องของสุขภาพของพนักงานเป็นสำคัญแต่ถ้ามองในมุมของพี่เองเนี่ย อาจจะเป็นเพราะพี่อยากจะทำความดีเพื่อพ่ออันนั้นเท้าความอีกเหมือนกันค่ะตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะตอนนั้นก็ก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำความดีเพื่อพ่ออะไรได้บ้าง ที่สามารถเขียนแล้วไปติดที่ต้นไม้ของพ่อได้พี่ก็คิดว่าองค์ความรู้เกี่ยวกับการช่วยคนเลิกบุหรี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถทำความดีเรื่องนี้ได้ก็เลยทำเรื่องของส่งเสริมเรื่องสุขภาพดังนั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยถ้าเรามองในประเด็นของสุขภาพพนักงานเราจะเจอว่าหลายๆคนสูบบุหรี่สามมิตรมอเตอร์มีพนักงานที่เป็นกลุ่มแรงงานชายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วด้วยอายุงานของบริษัทเนี่ยเขามีอายุงานมาประมาณสัก หกสิบสอง ปีแล้วค่ะเรามีแรงงานชายเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเราก็อยากจะดูแลแรงงานชายเนี่ยให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น ก็ไปสืบค้นนะคะว่าเขาน่าจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้างเรื่องของบุหรี่เป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาให้ลดปัจจัยเสี่ยงตรงนี้ให้ได้อันนี้คือส่วนหนึ่งค่ะที่ที่อยากจะทำเรื่องนี้ค่ะ ผู้บริหารให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของพนักงานโดยเริ่มต้นตั้งแต่พี่เข้ามาทำงานที่นี่ก็ก็มีโอกาสได้ขออนุญาตพูดคุยกับผู้บริหารว่าอยากทำเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเน้นไปที่เรื่องการให้พนักงานเลิกบุหรี่ ท่านก็เห็นชอบด้วยพอท่านเห็นชอบด้วยท่านเปิดไฟเขียวให้เราแล้วเราก็เต็มที่ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเข้าไปสำรวจข้อมูลค่ะว่าพนักงานของเราเนี่ยสูบบุหรี่จริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็เอาตัวข้อมูลนี้ค่ะมารองปรับแล้วก็หาแนวทางเครื่องมือที่เข้ามาช่วยก็ไปได้อาศัยเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายนะคะที่เข้ามาเสริมทัพและก็ช่วยให้การทำงานของเรามันง่ายขึ้นอีกอันหนึ่งที่ทำก็คือเรื่องของการควบคุมพื้นที่การสูบบุหรี่ เดิมที่นี่นะคะพนักงานเราอยากจะสูบบุหรี่เมื่อไหร่ก็สูบค่ะ อยากจะทำกิจกรรมอะไรตรงไหนก็ก็ทำได้เลย ทีนี้เราก็มาควบคุมพื้นที่การสูบโดยกำหนดพื้นที่ให้มันสามารถสูบบุหรี่ได้น้อยลง ตอนนี้ปัจจุบันเราก็มีพื้นที่สูบทั้งโรงงานก็แค่ สอง จุดนะคะทั้ง สอง จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีพนักงานต้องเดินออกมามาสูบบุหรี่ตามที่เรากำหนดไว้ให้ และอีกอันก็คือเรื่องของการลด เรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับฟืนไฟเรื่องอัคคีภัย เพราะว่าเราเองก็มีหลายจุดที่มีพื้นที่เกี่ยวกับเคมีสารเคมีไวไฟนะคะเราก็เลยต้องคุมเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ จริงๆมีหลายช่องทางแต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่บอกว่าพี่ใช้วิธีการเข้าสำรวจคือพี่เป็นสไตล์แบบเข้าพบเจอค่ะเข้าเจอเข้าพบเข้าพูดคุยเข้าทำกิจกรรมกับเขาโดยตรงนั้นพอเราเข้าไปปุ๊บเราเห็นภาพว่าเขาสูบจริงหรือไม่จริงเขาสูบตอนไหนบ้างพอเราเห็นตรงนี้ค่ะพยายามจะเข้าไปในช่วงเวลาที่เขามีพฤติกรรมการสูบก็จะเห็นว่าเอ้ยตอนนี้เขาสูบนะเราจะเข้าตอนนั้นแล้วค่ะพอเข้าไปปุ๊บเราก็พยายามที่จะบอกแนะนำแล้วก็พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ได้โดยใช้วิธีการสร้างมิตรภาพค่ะที่ดีกับเขาแล้วก็พยายามที่จะเอาอะไรเข้าไปแลกเปลี่ยนด้วยช่องทางในการเข้าพบปะพนักงานจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถได้คนที่อยากเลิกบุหรี่จริงๆเพราะเราจะพยายามจะสื่อใจถึงใจกันค่ะส่วนช่องทางการสื่อสารอื่นๆที่บริษัทมีให้เราก็พยายามจะทำทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรุ๊ปไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอร์ดประชาสัมพันธ์แล้วก็เรามีผ่านระบบบุคลา พนักงานของสามมิตรเนี่ยค่ะตอนนี้ใช้ระบบการลางานไม่ใช้กระดาษนะคะแต่ใช้ลาผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งหมดดังนั้นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆนะคะกรุ๊ปไลน์หรือ Facebook เนี่ยเราก็พยายามที่จะ ผ่านโทรศัพท์ของพนักงานทุกคนอันนี้คือช่องทางการประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งก็คือเวลามี meeting มีประชุมเราจะมี meeting Morning Exercise ทุกเช้านะคะตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงเดิมเราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อพบปะพนักงานโดยฝ่าย เอช ซี โอ ดี หรือฝ่ายบุคคลเนี่ยค่ะที่จะลงไปเจอพนักงานทุกเช้าเราลงไปเจอเขาเราจะไปบอกเรื่องราวต่างๆที่บริษัทอยากจะสื่อให้พนักงานทราบพนักงานทุกคนก็จะยืนเข้าแถวเราจะมีกิจกรรม Morning Exercise ออกกำลังกายกันให้เห็นโทษและประโยชน์ของการดูแลสุขภาพหรือไม่ดูแลสุขภาพใช้ช่องทางนี้ในการพบเจอแล้วก็ พยายามเข้าถึงตัวเขาให้มากขึ้นค่ะพอเราเข้าถึงแล้วเนี่ยพนักงานเขาจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราให้เนี่ยเป็นประโยชน์กับเขาและเขาก็อยากจะเลิกบุหรี่เพื่อเพื่อตัวเขาเองและก็เราด้วยค่ะ ได้รับความร่วมมือจากคนที่สูบบุหรี่เนาะณปัจจุบันเรามีคนที่สูบบุหรี่อยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะสามมิตรไม่ได้เป็นที่ปลอดบุหรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สามมิตรยังมีคนที่สูบบุหรี่อยู่แต่คนที่สูบบุหรี่เขาจะสูบในพื้นที่ที่อนุญาตให้สูบและก็มีพฤติกรรมที่เชิงบวกมากขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ย ฉันอยากจะสูบตรงนี้ฉันจะขอสูบแต่ณปัจจุบันไม่ใช่แล้วเขาจะเริ่มมองซ้ายขวาว่ามีใครเห็นเขาบ้างเขาควรจะสูบในที่ที่ไม่ให้สูบหรือเปล่าแล้วเขาจะต้องย้ายตัวเองมาสูบในที่ที่เราอนุญาตหรือเปล่าแต่เนี้ยนี่คือส่วนหนึ่งที่ได้รับความร่วมมือนะคะก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาในในจุดที่เขาอยากจะสูบให้มาสูบในที่ที่เราอยากให้สูบนะคะและก็ในส่วนของคนที่เลิกเองเนี่ยก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีก็คือคนเหล่านี้ค่ะเรามีการส่งเสริมให้เขาเลิกคนที่เลิกบุหรี่ได้แล้วเนี่ยเราจะทำให้เป็นบุคคลต้นแบบ บุคคลต้นแบบของสามมิตรมอเตอร์ณปัจจุบันเรามีแปดสิบกว่าคนแล้วนะครับในแปดสิบกว่าคนพอเขาเลิกได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันพอเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วเขาจะชวนกันเองค่ะจะเป็นโดยอัตโนมัติ เขาจะอยากจะเลิกเพราะว่ามีหัวหน้าเลิกเขาอยากจะเลิกเพราะมีเพื่อนร่วมงานเลิกเขาจะเป็นอย่างนี้กันแล้วก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆจนตอนนี้เอ่อเหมือนพี่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วค่ะ พวกเขาทำให้เราละเขาจะส่งต่อกันเองเขาส่งต่อเรื่องราวดีๆเขาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กันแล้วก็มีการเลียนแบบเพราะทุกคนอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเหมือนกันค่ะเพราะคนที่สูบบุหรี่ทุกคนรู้โทษทุกคนอยากจะเลิกทั้งนั้นนะคะ ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีค่ะปัญหาอุปสรรคเรามีนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าสามมิตรมอเตอร์เรามีคนที่สูบบุหรี่มายาวนานเนาะองค์กรเราก่อตั้งมาหกสิบสองปีแล้วดังนั้นระยะเวลาหกสิบสองปีเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนอะไรเขาเนี่ยคงจะยากเราโชคดีที่มีผู้บริหารบางท่านที่เป็นบุคคลต้นแบบให้เราด้วยเลิกเป็นตัวอย่างให้กับพนักงานก็เลยทำให้พนักงานเนี่ยเห็นด้วยถามว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราไหมมีค่ะ เวลาพี่เข้าไปคุยกับเขาบางคนก็บอกว่าโอ๊ยผมสะสมมานานกว่าผมได้มาตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาผมลงทุนไปเยอะคำพูดนี้เป็นคำพูดที่เราได้ฟังมาจากคนที่สูบบุหรี่แล้วสุดท้ายเขาก็เลิกบุหรี่ให้กับให้กับสามมิตรมอเตอร์ให้กับตัวเขาเองให้สุขภาพเขาเองและคนในครอบครัวเขาเองได้ อันนี้คืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้เวลาถามว่าณปัจจุบันกว่าจะถึงห้าปีหกปีนี้ค่ะแปดสิบกว่าคนที่เลิกได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลามันมีปัญหาระหว่างทางมันมีคนชอบและคนไม่ชอบแต่คนที่ชอบเนี่ยจะมีการ action ออกมาให้เราเห็นมากขึ้นส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะเบาบางลงอันนี้ก็เป็นประโยชน์หนึ่งที่ทำให้ให้พี่มีพลังในการเข้าไปช่วยพนักงานเลิกบุหรี่สำคัญคือการที่เราใจถึงใจค่ะเข้าหาเขาบ่อยๆพูดคุยเขาบ่อยๆให้อุปกรณ์ในการช่วยเลิกเขาบ่อยๆพี่มีทั้งยาอมมีทั้งองค์ความรู้มีทั้งวิธีการค่ะที่ไปเสริมสร้างให้เขาอยากจะเลิกบุหรี่ก็พยายามทำเรื่องนี้บ่อยๆค่ะ จริงๆถ้าบอกว่ารางวัลเราได้รับเราภาคภูมิใจอยู่แล้วเนาะเวลาได้รับรางวัลเรามีความสุขกับการที่เราได้ขึ้นรับรางวัลแล้วก็ผู้บริหารเองก็ happy กับการได้รับรางวัลนะคะในมุมของรางวัลแต่มากกว่าสิ่งนั้นก็คือสุขภาพของพนักงาน ถ้าพูดตรงนี้แล้วพี่จะจะเหมือนจะร้องไห้ทุกที พี่เคยได้รับคำชมจากญาติของหรือครอบครัวของพนักงานที่เขา เลิกบุหรี่ เขาโทรมาเขาเข้ามาพูดคุยบอกขอบคุณมากกับพี่วานที่ทำให้สามีเลิกบุหรี่ได้ให้พ่อเลิกบุหรี่ได้หรือแม้กระทั่งตัวพนักงานเองที่เขาเดินมาคุณวานผมเลิกบุหรี่แล้วนะ ผมเลิกเพราะคุณนะ ผมเลิกแล้วตอนนี้ลูกชายผมก็เลิกนะล่าสุดเนี่ยพี่มีสัมภาษณ์พี่เสน่ห์อีกโรงงานหนึ่งซึ่งเขาจะเกษียณแล้วค่ะ เขาเลิกบุหรี่เพราะเราเข้าไปชวนเขาเลิกเพราะเราเห็นเขาสูบเยอะมากเราก็บอกว่าพี่เลิกเถอะเพราะว่านี่มันมันจะเกษียณแล้วนะพี่สุขภาพพี่ต้องต้องอยู่ต่อนะถ้าเกิดว่าเกษียณไปแล้วพี่จะดูแลตัวเองยังไงถ้าพี่ยังสูบบุหรี่อยู่วันนี้เขากลับมาบอกเราว่าผมเลิกแล้วครับจากวันที่คุยกันตอนนั้นประมาณ สองปีกว่า ที่จีบเขาอยู่นะสองปีกว่ากว่าแกจะเลิกแล้วพอแกเลิกแกบอกว่าคุณวันผมไม่ได้เลิกคนเดียวลูกชายผมเลิกด้วย สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจและสิ่งที่เราส่งต่อกับการที่เราช่วยคนอื่นเลิกบุหรี่ได้เนี่ยเอาจริงพี่ก็มีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรด้วยได้ไปช่วยเหลือองค์กรอื่นด้วยให้เขาเลิกบุหรี่รวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าคนในสองร้อยกว่าคนนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวพนักงานเองหลายคนก็สะท้อนเรารู้ว่าพอเขาเลิกแล้วครอบครัวเขาดีขึ้นค่ะ ลูกเขารักเขามากขึ้นค่ะเขามีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นค่ะผลการตรวจสุขภาพเขาดีขึ้นค่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเรารู้สึกดีและคนเหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะจะ happy กับสุขภาพเขาแล้วเนี่ยเขาจะส่งต่อให้คนอื่นๆด้วยเพราะเขารู้ว่าถ้าคนอื่นสุขภาพดีด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความสุขและก็มีสุขภาพที่ดีมีแรงที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะอันนี้คือคือภาพที่เราเห็นและเราเรารู้สึกภาคภูมิใจตลอดค่ะ เอาจริงเจ้านายเคยคุยกับพี่เหมือนกันนะประโยคนี้ว่าเราจะทำถึงเมื่อไหร่เจ้านายเคยคุยว่า ดูว่าเรื่องสุขภาพพนักงานเรื่องช่วยคนเลิกบุหรี่เนี่ย พี่ว่าเราอาจจะต้องทำไปถึงสักระยะหนึ่งแต่พี่อยากให้หนูอะทำต่อเนื่องไปจนจนจนกว่าเราจะเกษียณไปค่ะจนเราเกษียณไปเนี่ยไหวไหม อันนี้ก็ขออนุญาตตอบเลยว่าว่าไหวเพราะว่ามันเหมือนเราซึมเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันไปแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องงานค่ะมันมากกว่าเรื่องงานที่จะช่วยเขาเลิกบุหรี่แล้วก็อยากจะ แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยส่งต่อให้กับภาคีเครือข่ายอื่นๆทำทำเหมือนกันกับเราอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คิดนะคะแล้วก็ ถามว่าความยั่งยืนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่คิดว่ามันคงจะเกิดขึ้นกับคนที่เขาเลิกได้แล้วเขาไม่กลับไปสูบค่ะถ้าเขาไม่กลับไปสูบเขาจะส่งต่อเรื่องราวพวกนี้ค่ะให้กับคนในครอบครัวเขาคนใกล้ชิดเขาเพื่อนร่วมงานเขาให้สามารถเลิกบุหรี่เพิ่มมากขึ้นเอง และเนี่ยค่ะมันจะเป็นคำตอบคำว่ายั่งยืนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนปิดกั้นหรือผู้บริหารไม่เห็นด้วยหรือผู้บริหารบอกว่าพอละได้รับรางวัลแล้วหยุดไม่ต้องทำละ อันนี้ค่ะอาจจะเป็นคำตอบหนึ่งที่ทำให้เราหมดกำลังใจที่จะจะเดินหน้าต่อในการส่งเสริมสุขภาพหรือช่วยคนเลิกบุหรี่ แต่ถ้าเป็นในสามมิตรเจ้านายพูดแบบนี้มาแล้วพี่ก็ต้องลุยต่อจน จนกว่าเกษียณนะคะนะคะจนกว่าเกษียณค่ะ ใจจริงก็อยากให้ภาครัฐและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะพยายามส่องสปอตไลท์มาหา องค์กรหรือหาบุคคลต้นแบบที่เขาเลิกบุหรี่ได้ให้ชัดมากขึ้นและให้เพิ่มมากขึ้นทราบว่ารัฐเองก็อยากให้มีคนที่เลิกบุหรี่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อยากจะส่งเสริมสุขภาพของคนวัยทำงานให้สามารถทำงานและมีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของ สัดส่วนต่างๆเรื่องงบประมาณเรื่องของรูปแบบเรื่องของ productivity หลายๆอย่างนี่ค่ะมันจะสืบเนื่องหรือมันจะส่งต่อและเชื่อมโยงกันได้แค่ไหนอันไหนที่สามารถเชื่อมโยงได้เป็นประโยชน์เราก็อยากให้คุณได้ส่งต่อเอาไปเชื่อมโยงกันเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาอันไหนที่สามารถ copy ได้เอาไปเลียนแบบได้ก็เอาไปเลียนแบบกันได้เลยซึ่งเราก็อยากให้มันเป็นการขยายผลให้เพิ่มมากขึ้นภาครัฐมีหลายๆอย่างมีเครื่องมือเยอะนะฮะเราก็อยากให้เครื่องมือเหล่านั้นนะคะงบประมาณเหล่านั้นแผนงานเหล่านั้นนะคะส่งถึงองค์กรภาคเอกชนที่เขาส่งเสริมเรื่องของสุขภาพพนักงานเนี่ย ให้ได้รับประโยชน์จากตรงนี้เพิ่มมากขึ้นและเชื่อว่าการขยายผลต่อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอนโดยอัตโนมัติด้วยค่ะไม่ได้แค่จากเราเท่านั้นแต่จากตัวพนักงานที่เขาเลือกได้เนี่ยเขาจะส่งต่อกันเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็ได้ค่ะ ก็สุดท้ายนะคะก็ ถามว่าสำมิตรเก่งหรือยังสำมิตรดีหรือยังเราอาจจะไม่ไม่กล้าตอบประโยคนี้นะคะแต่เราก็มีของดีมีเรื่องราวดีๆนะคะที่อยากจะแบ่งปันก็อยากเชิญชวนให้กับ องค์กรอื่นๆภาคีอื่นๆไม่ว่าจะทำเรื่องของสุขภาพเรื่องการเลิกบุหรี่เรื่องของการลดน้ำหนักเรื่องของ เอ็น ซี ดี เรื่องของการเลิกเหล้าหรือทุกทุกทุกอย่างค่ะการสร้างความสุขนี่ค่ะ อยากให้องค์กรอื่นๆได้ได้ขยายผลเนาะได้เอาไปทำได้ เข้าสู่กระบวนการเปิดใจค่ะเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับองค์กรคุณเองเนี่ยค่ะแล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านี้ไปขยายผลให้ได้เชื่อว่าหลายองค์กรมีของดีค่ะแล้วก็เชื่อว่าหลายองค์กรเนี่ยพร้อมที่จะทำอยู่แล้วเพียงแต่โอกาสนะฮะถ้าคุณมีโอกาสแล้วคุณรีบคว้าเลยเนาะอย่างพี่วันเองก็มีโอกาสปุ๊บรีบคว้าเจ้านายให้โอกาสปุ๊บรีบทำ เมื่อไหร่เรามีโอกาสแล้วเราทำแล้วพยายามทำให้เห็นผลค่ะแล้วเราจะมีโอกาสที่จะทำอย่างยั่งยืนได้แน่นอน ไม่มีอะไรเสียหายถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่ลงมือทำดังนั้นถ้าคุณลงมือทำแล้วพี่วันเชื่อว่าทุกองค์กรสามารถจะขับเคลื่อนและเป็นองค์กรต้นแบบที่ดีในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพและช่วยคนเลิกบุหรี่ได้แน่นอนค่ะ
ปัจจุบันเลิกได้สองปีแล้วครับแรกๆมันก็จะหงุดหงิดบ้างอารมณ์แปรปรวนบ้างครับมันก็เรื่องปกติเนาะของคนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่หักดิบครับมันก็ได้ประโยชน์มาเยอะเลย ประหยัดประหยัดอันดับแรกเลยครับผมอ้าวอย่างน้อยบุหรี่วันหนึ่งก็เป็นซอง ซองหนึ่งก็หกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมครับโรงงานอ่ะตอนนี้สนับสนุนอ่ะดีดีมากแล้วครับโดยเฉพาะพี่บรรชัยเขาจะติดตามเรื่องพวกนี้ตลอดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะที่เป็นแบบผมนะ ก็ลองมาเข้าโครงการดู
เรามาถึงจุดนี้แล้วเราต้องทำแล้วว่า เราก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยขนาดเดินขึ้นบันไดเรายังเหนื่อยเลยเราก็ต้องคิดแล้วว่า ร่างกายเราคงจะปอดเราคงจะไม่ไหวแล้ว ผมก็ค่อยๆลดลงมาจากซองนึงเหลืออยู่ห้าตัว แล้วก็หักเลยบอกไม่ดูดแล้วถ้าใจเราได้ถ้าใจเราได้เราก็ทำได้ทุกอย่างอยากเชิญชวนพวกพี่ๆน้องๆชาวสามมิตรนะครับให้ เลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพและเพื่อครอบครัวครับ
คืออันดับแรกมองที่การทำงานของในแผนกก่อนนะครับคือหนึ่งแผนกสีนะครับซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกเคมี พวกสารเคมีต่างๆหนึ่งนะครับว่าเราทำงานเกี่ยวกับด้านสารเคมีนะทำงานเสร็จเลิกงานช่วงพักเบรกต้องไปสูบบุหรี่อีกนะครับซึ่งเท่ากับว่าเราได้รับผลกระทบนะสองอย่างมารวมกันนะเรื่องของเคมีเรื่องของฝุ่นละอองไหนจะต้องมาเรื่องของสูบบุหรี่อีกผมก็จะมีวิธีการเอ่อเรื่องให้ให้ทีมงานเนี่ยว่าทำยังไงเราจะลดเรื่องของการสูบบุหรี่ได้ไหม จากอาจจะไม่ทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อยๆทยอยลดว่าเออจากเดิมวันหนึ่งเคยสูบวันละกี่มวนสมมุติสิบมวนก็ลดลงมาเหลือสักแปดแล้วค่อยๆทีละลดไปทีละ ละน้อยแล้วแล้วเนี่ย ก็คือวิธีการอย่างนี้ครับก็อีกส่วนหนึ่งก็ขออนุญาตเรียกเจ๊เจ๊วันนะครับเออเนี่ยก็คือเป็นเป็นบุคคลที่ดีที่คอยให้คำแนะนำคอยติดตามนะเรื่องต่างๆเนี่ยครับด้วยดีตลอดมาครับต้องขอบคุณแกด้วยครับ อย่างที่เห็นนะครับเห็นชัดเจนส่วนหนึ่งนะครับพนักงานที่มีอยู่ส่วนมากนะครับส่วนมากจะเรื่องของการสูบบุหรี่จะมีน้อยนะแต่บุคคลที่เห็นเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างอย่างสองท่านนะครับก็มีการลดแบบ เด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนต่อไปเนี่ยอย่างพนักงานใหม่หรืออย่างผู้รับเหมารายใหม่เงี้ยที่มาที่ผมเห็นพฤติกรรมเรื่องของการสูบอยู่ก็กำลังจะมีแผนมี step สองที่จะต้องว่าเอ่อจะชักชวนน้องๆเอ่อเข้าร่วมโครงการนะครับก็คือประเด็นหลักก็เรื่องของสุขภาพเรื่องของการทำงานที่เราเกี่ยวข้องกับพวกเคมีนะครับเกี่ยวกับการสีเนี่ยครับกำลังมีมีมีแผนสองอยู่ครับ